หลายๆท่านนะคะทราบกันอยู่แล้วว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่เสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายเราให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็พบได้มากในผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนกันนะคะ ให้กินผลไม้กันเนาะเพื่อให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงนะคะ เตรียมพร้อมที่จะไปรับไปฉีดวัคซีนกันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะมีการทำเปรียบเทียบกันว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยชนิดไหนที่มีวิตามินซีเยอะๆนะคะเขาทำการเปรียบเทียบในปริมาณ 100 กรัมนะคะ เราพบว่าผลไม้ที่มาแรงเลยนะคะ ก็คือฝรั่งนะคะ ใน 100 กรัมเนี่ยมีวิตามินซีนะคะอยู่ที่ 160 มิลลิกรัมนะคะ ตัวของลิ้นจี่นะคะมีวิตามินซี 72 มิลลิกรัมนะคะ ตัวของสตรอเบอรี่นะคะเปรี้ยวๆเนี่ยมีวิตามินซีนะคะ 59 มิลลิกรัมนะคะ ตัวของส้มมีวิตามินซี 53 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ตัวของมะนาวที่เปรี้ยวเหมือนกันนะคะ ก็จะมีวิตามินซีอยู่ที่ 30 มิลลิกรัมนะคะ เราจะเห็นว่าวิตามินซีเนี่ยอยู่ในผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยไม่เท่ากันเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ นอกจากวิตามินซีเนี่ยมันจะให้สารที่ช่วยในการเสริมสร้างร่างกายเรื่องของภูมิต้านทานแล้ว ยังมีสารที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายได้ด้วยนะคะ ทีนี้จะหากินนะคะ เราก็เอ๊ะตัวไหนดีเนาะ เราก็เห็นแล้วว่าผลไม้ที่มีกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็หากินง่ายมากๆ นั่นก็คือตัวของส้มนั่นเองนะคะ ส้มเนี่ยมีวิตามินซีแล้วนะคะ ยังมีสารที่เราเรียกว่าเฮสเพอริดินด้วยนะคะ ซึ่งเฮสเพอริดินเนี่ยดียังไงนะคะ เฮสเพอริดินเนี่ยเป็นสารที่มีโครงสร้างพิเศษ ซึ่งมันสามารถไปจับกับเปลือกด้านนอกของเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็ยับยั้งไม่ให้ไวรัสเนี่ยเข้าเซลล์ปอดได้ เพราะฉะนั้นเสริมสร้างภูมิต้านทานแล้วยังยับยั้งไวรัสไม่ให้เข้าเซลล์ปอดได้ด้วยนะคะ ตัวของส้มนี่ดีมากๆ ทีนี้มีการทำงานวิจัยกันอีกค่ะว่าส้มเนี่ยมีหลากหลายมาก ท่านอาจจะเห็นส้มไทย ส้มจีน ส้มไต้หวัน เรากินส้มอะไรกันดีนะคะ งานวิจัยก็ออกมานะคะ ว่าส้มที่มีเฮสเพอริดินเยอะๆเนี่ยมันอยู่ในส้มสีแดงจากประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งส้มตัวนี้เนี่ยมันมีวิตามินซีเยอะนะคะ แล้วก็ยังมีเฮสเพอริดินมากกว่าส้มทั่วๆไปเนี่ยถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะมันยังมีสารอื่นๆอีก นั่นก็คือตัวของแอนโทไซยานินนะคะ มี hydroxycinnamic acid นะคะ มีวิตามินซี มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการเสริมกันและกันในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้ด้วยนะคะ บางท่านบอกว่าจะไปอิตาลีไปหากินเลยเหรอนะคะ เดี๋ยวนี้กินง่ายมากๆนะคะ มีการทำออกมาในรูปแบบของผงชงง่ายละลายน้ำนะคะ ก็ลองหากินกันดูนะคะ เชิญชวนกันมากินผลไม้มากขึ้น เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายเราให้แข็งแรงให้พร้อมกับการไปฉีดวัคซีนกันค่ะ